สวัสดีครับทุกท่าน ผมเดชบุรีรัมย์ อัครเดชอยู่แท้กูล จุดเริ่มต้นของความสำเร็จคือการลงมือทำ ลิขิตฟ้า หรือจะสู้มานะตน วันนี้ผมจะมาแนะนำพืชสมุนไพร ที่เกษตรกร นำมาเข้ากระบวนการผลิตแบบธรรมชาติ ของเครื่องดื่มแบบชงดื่ม นั่นก็คือ ชากาขาว หรือชาฮ่องเต้ มีแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ไม่น่าเชื่อ ก็คือ สมุนไพรไทย มะกล่ำตาหนู ไม้เถาเลื้อยขนาดเล็ก มีใบเหมือนใบมะขาม ฝักเมื่อแก่จัดจะมีเมล็ดสีแดง ตรงขั้วเมล็ดมีสีดำแต่มีพิษร้ายแรงอันตรายถึงชีวิต ในทางกลับกัน ใบนั้นมีสรรพคุณทางยารักษาโรคได้อย่างมากมาย มีสารพัดประโยชน์แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ใบแก่ๆของมะกล่ำตาหนู เมื่อรูดเป็นใบสด สามารถขายได้กิโลกรัมละ200 บาท ยิ่งมหัศจรรย์กว่านั้นอีก เมื่อเรานวดคลึงให้ม้วน เป็นเหมือนใบชานำไปตากและคั่วให้แห้งเรียบร้อยแล้ว จะมีมูลค่าสูงถึงกิโลกรัมละ 3,500 บาท ก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับ มะกล่ำตาหนู ว่าเป็นพืชสมุนไพรและมีความเป็นมาอย่างไร มะกล่ำตาหนูมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าอบัตแพรคาทอริส จัดอยู่ในวงถั่ว ฟาเบเซียหรือลีกูมิโนเซีย และอยู่ในวงย่อยถั่ว ฟาโบไอเดีย ปาปิลิ โอนอยเดีย ปาปิลิโอนาเซีย องค์ประกอบทางเคมี ของมะกล่ำตาหนู ใบและรากมีสารรสหวานคล้ายกับที่พบในชะเอมเทศ ชื่ออบัตโอไซเตส ซึ่งหวานกว่าน้ำตาลทราย 30-100 เท่า และมีกรดไกลซีริซิก มีความหวานสูง แต่ไม่มีพิษ ส่วนเมล็ด มีพิษชื่ออะบรินซึ่งถ้าเคี้ยวกินเพียงเมล็ดเดียวก็อาจเป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ หากสารพิษถูกผิวหนังอาจทำให้เกิดผื่นคันและหากเข้าตา อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองและอาจถึงขั้นตาบอดได้ มะกล่ำตาหนูมีชื่อตามท้องถิ่นอื่นๆเช่น ที่เชียงใหม่เรียกว่า กล่ำตาไก่ กล่ำเครือมะกล่ำแดง มะกล่ำเครือมะแคก สุรินทร์และประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาเรียกว่าเกมกล่อม ตรังเรียกว่ามะขามเถา ไม้ไฟ ภาคเหนือและภาคอีสาน เรียกว่ากล่ำเครือ กำเครือ กล่ำตาไก่ กำตาไก่ ตากำ มะกำเครือ ภาคอีสานเรียกว่าหมากกล่ำตาแดง ภาคกลางเรียกว่าชะเอมเทศ ตากล่ำ มะกล่ำตาหนู จีนแต้จิ๋วเรียกว่าโถกำเซา เซียงจือจี้ จีนกลางเรียกว่าเซียงซื่อจือ เซียงชั่วโตเป็นต้น ลักษณะของมะกล่ำตาหนู ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นมะกล่ำตาหนู มีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจัดเป็นไม้เถาเลื้อยมีอายุได้หลายปี มีความสูงของต้นได้ถึง 5 เมตร เป็นไม้เถาเนื้ออ่อน สีขาวขนาดเล็ก เถามีลักษณะกลมเล็กเรียว และมีขนสีขาวขึ้นปกคลุม ที่โคนเถาช่วงล่างจะแข็งแรงและมีขนาดใหญ่ ใบของมะกล่ำตาหนู ลักษณะของใบมะกล่ำตาหนูเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคู่ออกเรียงสลับ ในก้านหนึ่งจะมีใบย่อยประมาณ 8-20 คู่ ใบย่อยเป็นรูปรีแกมรูปขอบขนาน โคนใบกลมมน ปลายใบแหลมมน มีหนามขนาดเล็กติดอยู่ ส่วนขอบใบเรียบขนาน ใบมีขนาดกว้างประมาณ 3-8 มิลลิเมตร และยาวประมาณ 5-20 มิลลิเมตร แผ่นใบเรียบ หลังใบมีขนปกคลุม ส่วนท้องใบมีขนเล็กน้อย และมีหูใบ ดอกของมะกล่ำตาหนู ลักษณะของดอกมะกล่ำตาหนู จะออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจาก โดยจะออกตามซอกใบ ยาวประมาณ 2.5 ถึง 12 เซนติเมตร ก้านช่อดอกใหญ่ นิ่มและมีขนปกคลุม ยาวได้ประมาณ 9 มิลลิเมตร กลีบดอกเป็นสีเขียวหรือสีม่วงอ่อน เชื่อมติดต่อกัน ส่วนปลายแยกเป็น 5 แฉก ส่วนกลีบดอกมีรอยหยัก 4 รอย เป็นสีเขียว อมเหลือง ผิวนอกมีขนปกคลุม กลีบดอกด้านล่างจะใหญ่กว่ากลีบดอกด้านบน และจะอัดกันแน่นติดอยู่ในช่อเดียวกัน ดอกเป็นรูปดอกถั่ว กลีบดอกเป็นสีชมพูแกมม่วง ดอกมีขนาดเล็ก ยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร กลีบกลางเป็นรูปไข่กลับ ส่วนกลีบคู่ด้านข้างเป็นรูปขอบขนาน และ กลีบคู่ด้านล่างเป็นรูปไข่แกมคู่ขอบขนาน ดอกมีเกสร เพศผู้9ก้าน เกสรเพศเมียมีรังไข่เป็นรูปขอบขนาน มีขนติดกันเป็นกระจุก มีใบประดับเป็นรูปหอก ใบประดับย่อยเป็นรูปแถบแกมรูปขอบขนาน ปลายแหลม โดยจะออกดอกในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม ผลของมะกล่ำตาหนู ลักษณะผลของมะกล่ำตาหนูจะออกผลเป็นฝัก ลักษณะของฝักเป็นรูปกระบอกแกมรูปไข่ โดยจะออกเป็นพวงพวง ฝักมีลักษณะแบนยาว ปลายฝักแหลม มีขนาดกว้างประมาณ 1.2 ถึง 1.4 เซนติเมตร และยาวได้ประมาณ 2 ถึง 4.5 เซนติเมตร ปลายฝักแหลม ฝักมีขนสีน้ำตาล เปลือกฝักเหนียว ฝักอ่อนเป็นสีเขียว ส่วนฝักแก่แตกได้ตามแนวยาว ภายในฝักมีเมล็ดประมาณ 3-6 เมล็ด ลักษณะของเมล็ดเป็นรูปกลมรี มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3-5 มิลลิเมตร เมล็ดเป็นสีแดง บริเวณแถบขั้วสีดำ ผิวเรียบเงามัน ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด เจริญเติบโตได้ดีในดินทุกประเภท เป็นพืชไม้ที่ชอบขึ้นตามบริเวณที่ความชื้น มักพบทั่วไปตามป่าเปิดหรือที่โล่งรกกว้าง ป่าทุ่งนาหรือป่าเต็งรัง สรรพคุณของมะกล่ำตาหนู ตามตำรายาไทย ใบมีรสหวาน ใช้แก้ร้อนในกระหายน้ำ ใช้ใบชงน้ำรับประทานแทนน้ำชา ใบต้มน้ำดื่มแก้เจ็บคอ แก้หลอดลมอักเสบ แก้ไอ แก้ตับอักเสบ กระตุ้นน้ำลาย ขับปัสสาวะ แก้ปวดเมื่อยตามข้อ ปวดตามแนวประสาท ตำพอก แก้ปวดบวม แก้อักเสบ และแก้จุดด่างดำบนใบหน้า รากมีรสเปรี้ยวขืน แก้เจ็บคอ ไอแห้ง ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้เสียงแห้ง กล่องเสียงอักเสบ แก้ไอ แก้หวัด ส่วนเถามีรสจืด ใช้เป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ ขับพิษร้อน แก้คออักเสบ คอเจ็บ คอบวม ขับเสมหะ แก้เสียงแห้ง แก้ไอหวัด แก้หืด แก้ไอแห้ง แก้หลอดลมอักเสบ แก้อาเจียน แก้ตับอักเสบ แก้ดีซ่าน ขับปัสสาวะ และขับเสมหะ ผลของมะกล่ำตาหนู เมล็ดมะกล่ำตาหนูมีพิษใช้ได้เฉพาะเป็นยาทาภายนอก เม็ดมีรสขม เผ็ด เมาเบื่อ ให้ใช้เมล็ดแห้งนำมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำมันพืช น้ำ น้ำมันมะพร้าวหรือเกลือ ใช้พอกหรือทาแก้โรคผิวหนัง ฆ่าเชื้อบริเวณผิวหนัง กลากเกลื้อน หิด ฝีมีหนอง ฆ่าพยาธิผิวหนัง ใช้ทำยาฆ่าแมลง และแก้อาการบวมอักเสบได้ ข้อควรระวัง เมล็ดมีพิษมาก ห้ามรับประทาน หากเคี้ยวกินเพียง 1-2 เมล็ด จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องรุนแรง ตับและไตถูกทำลาย มีอาการชักและเสียชีวิตได้ ทุกท่านครับ คงได้รับทราบความเป็นมาของมะกล่ำตาหนูว่ามีลักษณะของต้นเป็นอย่างไร ดอก ใบ เมล็ดเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือสรรพคุณทางยารักษาโรค มีอยู่มากมายมหาศาล ขอให้ทุกท่านติดตามใน episode ต่อไป ว่าทำไมใบของมะกล่ำตาหนู ที่เมื่อผ่านกระบวนการการผลิตแบบธรรมชาติแล้วทำไมราคาถึงสูงถึง 3,500 บาทต่อกิโลกรัม หากทุกท่านเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยฝากกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆมามอบให้กับทุกท่าน สวัสดีครับ